ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บีจะพาเพื่อนๆมา เปิดกล่อง รถจักรยานไฟฟ้านะคะ สั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า ค่ะ ยี่ห้อ ลูแล วี เจ็ด นะคะ ก็ จะมา เปิดกล่องให้ดูนะคะ ว่าวิธี แกะกล่องรถจักรยานไฟฟ้าจากจีนที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยจะเปิดยังไงนะคะ ก็แม่บีก็ ทำการ เปิดอยู่นะคะ ค่ะ ก็ สำหรับการเปิดนะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์นะนะคะ กรีดไปที่กล่องนะคะ ด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ เปิดนะคะ เปิดออกมานะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถยกรถจักรยานออกมาจากกล่องได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ตัดฝากล่องออกด้านหนึ่งนะคะ นี่ตามที่แม่บีค่อยๆกรีดเลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีที่ ช่อง YouTube อื่นๆนะคะ ที่เขาซื้อจักรยานไฟฟ้ามานะคะ แล้วก็ จะเปิดด้วยวิธีนี้นะคะ ซึ่งทำให้ง่ายนะคะ ง่ายต่อการนำ รถจักรยานไฟฟ้าออกมาจากกล่องนะคะ ก็เดี๋ยวแม่บีก็จะ ทำการตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดจนฝาเนี่ยเปิดออกมานะคะ เอาละค่ะ ก็ เปิดออกมาได้แล้วนะคะ หนึ่งด้าน เราก็จะเห็นตัวรถจักรยานนะคะ นี่ก็มีบับเบิ้ลห่อมาประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็แม่บีก็จะนำ พวกของแถมตะกร้าอะไรนะคะ ออกมาแล้วก็จะ เช็คอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อาจจะต้องกรีดด้านบนอีกเพื่อที่ จะได้ วางขาตั้งรถจักรยานนะคะ อ่าละค่ะ ก็ทีนี้เราก็ทำการ วางขาตั้งนะคะ วางขาตั้งจักรยานนะคะ เพื่อที่จะได้ เอ่อ เพื่อที่ให้รถจักรยานเขาเนี่ย ไม่ล้มนะคะ เป็นขาตั้งคู่นะคะ นี่ พอเราวางไปแล้วนะคะ มันก็จะ รถก็จะตั้งอยู่นะคะ ก็จะง่ายต่อการ เอ่อ นำอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆออกมานะคะ เดี๋ยวแม่บีก็จะ เอ่อ ตัดตัวบับเบิ้ลออกนะคะ ดูว่ารถเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะนำ ของนะคะ ของต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ออกมาให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ เป็นกระจกข้างนะคะ ที่แถมมาให้กับรถหนึ่งคู่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของการต่อเบรกนะคะ ต่อเบรก แล้วก็ตัวพนักพิงนะคะ เนี่ยนะคะ จะมีพนัก พนักพิงนะคะ นี่ก็เป็น เป็นอุปกรณ์ของพนักพิงเนาะ แล้วก็มีหมวกค่ะ หมวกกันน็อก เป็นพลาสติกนะคะ ก็ ของแถมแหละเนาะ ประมาณนี้ ก็ถุงแดงๆนี้ก็จะมีพวก เอ่อ ตัว อุปกรณ์นะคะ ไขกุญแจ แล้วก็หกเหลี่ยม แล้วก็น็อต แล้วก็จะมีเสื้อกันฝุ่นนะคะ ก็มาดูในส่วนของตะกร้านะคะ ก็จะมี เอ่อ สายล็อกนะคะ เนี่ยเป็นสายล็อกมาให้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบันไดหนึ่งคู่นะคะ บันไดปั่นเนาะ แล้วก็ สูบค่ะ อันนี้เป็นที่สูบลม อันเล็กๆนะคะ พกพา แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะเป็น ตัวอะแดปเตอร์นะคะ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับ ชาร์จนะคะ ชาร์จแบตนะ ก็ ก็จะมีชุดอุปกรณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือนะคะก็คือ เอ่อ เช็คดูรอยนะคะ ก็อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เป็นธรรมดาแหละนะคะ การขนส่งของชิ้นใหญ่ๆเนาะ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็น แบตนะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมนะคะ รุ่นนี้เนาะ เช็ดดู เช็คดูนะคะ แม่บีก็เช็คดู รอยก็มีนิดๆหน่อยๆนะคะ สามารถรับได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีอะไรชิ้นส่วนไหนแตกหักนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ รถ จักรยาน ไฟฟ้านะคะ ของจีนเนาะ ซึ่งการขนส่งมาก็โอ้ข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาไกล เนี่ยนะคะ ก็หน้าตามีกุญแจนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าใช้งานกันยังไงเนาะ เบื้องต้นก็เราก็ เห็นหน้าตาของตัวรถกระจักรถจักรยานคันนี้ไปแล้วแหละนะคะ ก็ นี่ก็เป็นตัว ตัววางเท้านะคะ ซึ่งเวลาที่เราไม่ปั่นเราก็วางเท้าได้นะคะ ปั่นได้นะคะ รุ่นนี้สามารถที่จะปั่นได้นะคะ เดี๋ยวแม่บีก็จะ เช็ดดูนะคะ ก็มันก็จะต้องมีรอยนิดๆหน่อยๆแหละนะคะ แล้วก็จะเช็ค อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นรอยขีดข่วนนิดนึงนะคะ ซึ่งไม่ได้ มีปัญหาอะไรต่อตัวรถเนาะ นี่ก็เป็น เบาะนะคะ เบาะก็ ใหญ่แล้วก็นิ่มนะคะ นิ่ม นี่ก็เป็นตัวเบาะนั่ง ด้านเบาะซ้อนนะคะ ก็จะมีกล่องไฟฟ้านะคะ คร่าวๆเนี่ยแม่บีคิดว่าเขาน่าจะ ต่อสายไฟมาให้เรียบร้อยแล้วแหละนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะสำหรับการ เปิดกล่องนะคะรถจักรยานไฟฟ้า จากจีนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็จะเป็นคลิปที่แม่บีเนี่ยจะมาประกอบให้ดูด้วยตัวเองเลยนะคะ รถจักรยานคันนี้แม่บีก็จะต้องประกอบเองแหละนะคะ ก็ไว้ คอยติดตามดูคลิปหน้านะคะ ว่าแม่บีจะประกอบรถ จักรยานไฟฟ้าคันนี้เองได้สำเร็จไหมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ